ช่อง Scary ผี เกือบไม่รอดที่น้ำตก เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณน้ำฝนครับ คุณน้ำฝนเล่าว่า เราเป็นคนมีสัมผัสที่หกมาตั้งแต่เกิด เราไม่รู้ตัวหรอก แต่เพราะผู้ใหญ่หลายๆ คนหรือแม้แต่พระก็มักจะทักเราเสมอ แม่บอกว่าที่เราเป็นแบบนี้เพราะเราเป็นลูกของหลวงปู่ คือสมัยตอนที่แม่ท้องเรา แม่ป่วยหนักมาก หมอบอกแม่ว่าให้เอาเราออกเถอะ เพราะเราคงจะไม่รอดแน่ๆ ถ้าไม่เสียชีวิตในท้อง ก็จะออกมาพิการทางสมองหรือไม่ครบ 32 แบบคนอื่นเขา แต่ว่าพ่อเราไม่ยอม พ่อเราเลยไปบนไว้หลายวัดมาก แทบจะทั่วประเทศที่เขาว่าดีว่าจะยกเราให้หลวงปู่ทุกองค์ สุดท้ายเราก็ได้เกิดมา ตั้งแต่จำความได้พ่อจะให้เราใส่สร้อยพระตลอดเวลา ห้ามถอดเด็ดขาด แม้เวลาอาบน้ำก็ห้ามถอด เราก็ไม่ได้อะไร ตอนนั้นยังเด็กก็ทำตามมาตลอด จนเวลาผ่านไปเราโตขึ้นมาอายุสัก 8 ขวบก็มีเหตุการณ์เฉียดตายมากๆ ครั้งหนึ่งที่เราจำมาจนถึงทุกวันนี้ วันนั้นเป็นวันรวมญาติกันไปเที่ยวน้ำตกกัน จำไม่ได้แล้วนะคะว่าที่น้ำตกไหน ไปกันเยอะมาก แล้วตอนนั้นเราจะสนิทกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 15 ปี ชื่อพี่เฟีย พอไปที่น้ำตก พวกผู้ใหญ่ก็บอกเด็กๆ ว่าให้เล่นน้ำกัน ระวังระวังนะ อย่าไปเล่นคนเดียว ซึ่งเราก็เชื่อ เลยไปเล่นกับพี่เฟียและเด็กคนอื่นๆ อีก 5 ถึง 6 คน ก่อนเราไปเล่นน้ำพวกญาติๆ ผู้ใหญ่ก็บอกให้เราถอดสร้อยพระออกก่อน เพราะเป็นสร้อยทองแท้เดี๋ยวจะทำหาย คือตอนนั้นพ่อแม่เราขับรถมาอีกคัน ซึ่งยังมาไม่ถึง ให้เราก็ทำตาม ถอดสร้อยออกเก็บไว้กับญาติแล้วไปเล่นน้ำค่ะ ตรงน้ำตกที่เล่นลักษณะมันจะเป็นแบบหลุมๆ บ่อๆ เราจะไม่สามารถรู้เลยว่ามันลึกแค่ไหน ถ้าไม่ลงไป เราเล่นไปสักพักก็หิว เลยเดินกลับมานั่งกินข้าว กินไปนิดๆ หน่อยๆ ก็วิ่งไปเล่นน้ำต่อตามประสาเด็ก พอกลับไป เราก็เจอพี่เฟียกวักมือเรียกเรา แต่อยู่ในอีกบ่อหนึ่ง ที่ไม่ใช่บ่อเดิม ตอนแรกเราก็ถามไปว่า ทำไมเหลือพี่เฟียคนเดียวแล้วคนอื่นไปไหนกันหมด แต่พี่เฟียคงไม่ได้ยินเลยไม่ได้ตอบอะไร เอาแต่กวักมืออยู่อย่างนั้น เราก็วิ่งเลย แล้วกระโดดลงบ่อประมาณว่าจะให้พี่เฟียรับ แต่พอเราโดดลงไปกลับไม่มีใครอยู่ในบ่อเลย แล้วน้ำในบ่อนั้นลึกมากๆ มิดหัว ต้องบอกก่อนว่า เราว่ายน้ำเป็นนะ ว่ายเก่งด้วย เป็นนักกีฬาโรงเรียนเลย แต่ตอนนั้นเราเย็นแขนไปหมดทั้งตัว พยายามว่ายขึ้นไปเหนือน้ำแต่ยังไงก็ขึ้นไม่ได้จนแขนขาชาไปหมดจมลงเรื่อยๆ เราคิดในใจเลยว่า นี่เราจะตายหรอ ใครก็ได้ช่วยหนูที ใครก็ได้ หนูไม่อยากตาย แล้วอยู่ๆ ก็มีคนกระโดดลงมาในน้ำแล้วคว้าตัวเราขึ้น เขากอดเราแล้วอุ้มขึ้นมาจากบ่อ แต่ตอนนั้นเราจำหน้าเขาไม่ได้เลย รู้แค่ว่าเป็นผู้ชาย น่าจะอายุ 20 กว่าๆ แล้ว พี่เขาก็พูดกับเราว่า ทำไมมาเล่นตรงนี้ รู้ไหมว่าน้ำมันลึก กระโดดลงไปทำไม กลับไปหาพ่อแม่แล้ว เอาสร้อยพระมาใส่ด้วยแล้ว ห้ามถอดออกอีกเด็ดขาด เขาดุมากเลย ดุจนเรากลัว พี่เขาเห็นเราเงียบเขาเลยถามเราว่า เข้าใจที่บอกไหม เราก็พยักหน้าแล้วเขาก็ลูบหัวเราะพร้อมบอกว่า เกิดมาก็ยากแล้ว อย่าดื้อให้มันมากนักรู้ไหม พี่คงช่วยไม่ได้ตลอดหรอกนะไปได้แล้วกลับไปหาพ่อหาแม่ เราเลยวิ่งกลับมา แล้วเราก็เจอพี่เฟียกับเด็กคนอื่นๆ นั่งกินข้าวกันอยู่เราเลยโวยวายถามว่า พี่เฟียทำไมเรียกหนูลงไปเล่นน้ำแล้วหนีหนูล่ะพี่เฟียก็ทำหน้างงแล้วบอกเราว่า เปล่านะพี่ไม่ได้เรียกพี่อยู่นี่ตั้งนานแล้วหนูล่ะหายไปไหนมา เราแบบงงมาก พอดีพ่อแม่มาถึงแล้ว เลยเดินไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง พ่อเราตกใจและโมโหมากโวยวายกับเราใหญ่ว่าทำไมถึงถอดสร้อยออก พอพ่อเราโวยวายเสร็จพ่อก็ถอดสร้อยของพ่อมาใส่ให้เราแล้ว เดินไปหาญาติเอาสร้อยเราคืน แล้วพ่อก็ไม่ให้เราไปเล่นน้ำอีกพอทุกอย่างโอเคแล้ว เราเลยบอกพ่อว่า หนูยังไม่ได้ขอบคุณพี่คนที่ช่วยหนูเลยพ่อพาไปหาพี่เขาหน่อยสิ พ่อเรากลับบอกว่า ไม่ต้องไปหาหรอกเสียเวลา ตอนนั้นเราก็แบบอ้าวทำไมล่ะ เขาช่วยเราทำไมพ่อไม่ขอบคุณเราเลยชวนพี่เฟียไปเดินหาพี่คนนั้น ซึ่งเดินหาจนทั่วยังไงก็หาไม่เจอ เราเลยไปถามกลุ่มวัยรุ่นแถวแถวบ่อนั้น เขาก็บอกว่าในกลุ่มพี่ไม่มีใครไปช่วยหนู แต่แค่เห็นหนูจดจดจ้องจ้องๆแล้วกระโดดลงไปพวกพี่ตกใจมาก เพราะบ่อนั้นมันลึกมากจริงๆ มิดหัวพี่เลยพอหนูโดดลงไปพวกพี่ก็รีบขึ้นมาจากบ่อตรงที่พวกพี่เล่นมาดูหนูแต่อยู่ๆหนูก็ปีนขึ้นมาเองพยักหน้าหงึกแล้ว ก็วิ่งไปเราแบบงงมาก เลยกลับไปเล่าให้พ่อฟังอีกที พ่อเลยบอกว่าไม่ต้องไปตามหาพี่เขาหรอกแค่ตั้งใจตั้งจิตขอบคุณพี่เขาก็พอ ผ่านมาจนโตเราเลยเข้าใจว่าทำไมพ่อถึงพูดแบบนั้น สุดท้ายไม่ว่าพี่เขาจะเป็นใครก็ขอขอบคุณพี่มากนะที่ช่วยหนูไว้ในวันนั้น ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ